สวัสดีจ้า ตอนนี้ก็หดผักหัวก็แล้วนะจ้า น้องจันก็กำลังหดอีกอยู่แปลงหนึ่ง อันผักเมื่อกี้นี่เป็นผักเปิ้นแปะใหม่จ้า นี่พวกนี้แปะใหม่จ้า โชคดีที่ไม่เหี่ยวค่ะ อันนี้ผักเขียวปีจ้า นี่ซัมบะปีผักจ้า นี่แปะใหม่นี่ น้องจัดกำลังหดอยู่จ้า นี่จ้า ผักกาดแก้ว อันนี้เบี้ยผักอีตู่จ้า ผักอีตู่ ผักอีตู่ แล้วก็มีผักอีตู่ มะเขือเทศสลับ ปลูกสลับกันจ้านี่ น้ำไหลซ่านะจ้า น้องจัดหด หดแล้วละมื้อนี้ น้องจัดสิได้ไปเฮ็ดอัน เป็นหยังกันนะพี่จัด ไปเฮ็ดงานกลุ่มอยู่บ้านหมู่ อารมณ์บ่ดี เพิ่นอารมณ์บ่ดี นี่จ้าผัก นี่จ้าผักที่เพิ่นแปะ นี่ก็เครือคือเก่าเลยจ้านี่ มะเขือเทศจ้า หลายผักแฮง พี่อ้วนขา สวัสดีค่ะ เมื่อยจ้า มื้อนี้เมื่อย เมื่อย เวียนหัวไมเกรน มันสิเป็นอาการปวดไมเกรนอะ รู้อยู่ บักเขือเทศค่ะ เกิดหมากแล้ว หอมค่ะ ต้นหอม ผักบุ้งพร้อมสิได้กินแล้วจ้ะ ผักชีนี่สงสัยมันรั่งแล้วมั้งจ้ะนี่ แต่ว่าก็พอได้เก็บกินอยู่ เพิ่งลงจัดหดจนแล้วแล้วจ้ะเนี่ย นี่เป็นมะเขือเทศ มะเขือเทศ มะเขือเครือจักหยังแน่จ้ะ เพิ่นปลูกมั่ว อันเบี้ยอันไหนเกิดขึ้นเพิ่นปลูกเบิดเลย น้ำบ่แห้งจ้ะ สิได้เซาเฮ็ดซะก่อน แปลงหอมกับแปลงอันบักพริก สิได้หดอีกจักหน่อย ให้น้ำแห้งก่อนจ้ะ เพราะว่าพวกนี้มันหดได้แล้ว อันนี้ดูใกล้ๆ นะคะ สีแดง อันนี้มีแต่ผักกาดแก้วล้วนๆ เลยนะจ๊ะนี่ ซะส่วนมาก เป็นผักกาดแก้ว เสร็จหรือยังคะ ฮะ จะเสร็จแล้วใช่ไหมคะ สิกินข้าวกับหยังมาเนี่ย เสร็จแล้วล่ะ ไม่หิว ไม่หิวบ่ได้เด้ ไปเฮียนหมู่มาเนี่ย ได้ไปเฮ็ดงานกลุ่ม มาสวัสดีค่ะก่อนเร็ว